กำลังคิดหาวิธีการ คิดเนี่ย ว่าทำยังไงให้ แกะให้ทัน
โอ้เมื่อคืนกินไปนี่เหือด Tagple อะ
เป็นอะไร
พลัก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 เลย
ร้อนเหรอ
ร้อน
พวงมณี อร่อยไหมล่ะ
ใช้ได้เลย
มันเหมือนอะไร ถ้าใครชอบพวงมณีแปลว่ายังวัยรุ่นอยู่นะ
อื
เพราะถ้าคนแก่เขาจะไม่ชอบมันหวานจัด
ม อ๋อ
ชอบใช่ไหมชอบหรือไม่ชอบ
ชอบ
เออถ้าชอบแปลว่ายังไม่แก่นะ ลองวัดดูได้เลยนะวัดที่พวง
อ๋อวันนี้นี่หมอนทองล้วนๆเลย
ล้วนๆ ที่ปากช่องนะบ้านมดปากช่องขายโลละ599ที่นี่พี่ญาจ่ายให้โลละ100ให้ลดราคาให้ลูกค้าพี่ญานะ
อ๋อกิ
โลละ 100ลูกค้าบ้านมดถ้าใครอยากกิโล499มาบ้านพี่ญาเด้อ
อืม อันนี้คือเนื้อล้วนเลย
เนื้อล้วนๆเพียวๆเลย มีเม็ดนะไม่ใช่เนื้อล้วนแล้วไม่มีเม็ดนะ
อ๋อ
เนื้อไม่มีเปลือกเออต้องใช้คำว่าเนื้อไม่มีเปลือก
อืม
ขัดใจมีดจังเลยมีดไม่คม ตั้งหลักไม่ทัน
โอ้ก็ดูคนดีนะ
เออเราตั้งหลักไม่ทัน
ไม่ทันเลยในวันเนี้ย
อ่ะ แต่ดีที่ว่าทุเรียนเราเยอะนะ ทุเรียนเราพอถ้าลูกค้าเราได้ก็
อ
ได้ครบื
ม
ปกติเราต้องอยู่แผนกขายนะนี่เราต้องมาลงปอก
อ๋อต้องลงมือเองเลยวันนี้
ต้องลงปอกช่วยเขา
แหละมันง่าย
ง่ายเหรอ
ไม่รู้เห็นชึบชึบ
มันก็ไปตามโค้งนี่แหละ มันโค้งอยู่ตรงที่ปูดอย่าไปแตะต้องมัน
อืม อืม
ไอ้มีดเฉือนตรงส่วนที่โค้งที่เว้าเห็นไหม
อ๋อนี่คือเทคนิค
เนี่ย
เออ
มันโค้งตรงไหนก็ไปตรงนั้น ไอ้ทุเรียนอย่างเงี้ยปอกง่าย
โอ้แต่เนื้อสวยด้วยวันเนี้ย
ปอกง่ายก็คือว่า เนี่ยเราก็ฉีก ออกมันก็หลุดแล้วลูก
อ๋อ
เนี่ย มันมีส่วนกลางของมันอยู่ เขาเรียกอะไรตะเข็บมีตะเข็บของมันอยู่